ชาวลัคนาราศีสิงห์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เราพูดถึงดาวจันทร์โดยเฉพาะค่ะ เรามาดูกันว่าในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวจันทร์จะส่งผลต่อชีวิตและอารมณ์ของท่านอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำพยากรณ์ เรามาทำความรู้จักกับดาวจันทร์สักนิดนะคะ ดาวจันทร์เป็นดาวที่สำคัญมากในทางโหราศาสตร์ เพราะเป็นดาวแห่งอารมณ์และความรู้สึก ควบคุมการใช้ชีวิตประจำวัน ความสัมพันธ์กับผู้หญิงในชีวิต และเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัว สิ่งพิเศษของดาวจันทร์คือโคจรเร็วมากค่ะ เปลี่ยนราศีทุก สองถึงสาม วัน ทำให้อารมณ์และความรู้สึกของเราเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เอาละค่ะ มาดูกันเลยว่าลัคนาราศีของท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง วันที่หนึ่งกับวันที่สองตุลาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร ตรงกับเรือนที่หกค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีความเปลี่ยนแปลงในอาชีพการงาน อาจจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนหน้าที่ ได้ทำงานหลายด้าน หรือว่ามีงานเสริมเพิ่มขึ้น ซึ่งตัวท่านเองก็รู้สึกอยากจะหาความหลากหลายในการทำงานมากกว่าทำสิ่งเดิมๆนะคะ ทั้งนี้บางท่านก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เช่นเรื่องเครื่องดื่ม การทำความสะอาด หรือว่าธุรกิจที่ต้องใช้น้ำในการดำเนินงาน รวมถึงธุรกิจพืชผลขนาดเล็กค่ะ นอกจากนี้ก็มีแนวโน้มว่าผู้ให้บริการของท่านอย่างเช่นแม่บ้าน คนดูแลเด็กหรือว่าผู้ช่วยจะมีการเปลี่ยนแปลง เช่นมีเหตุให้ลาออกหรือว่าต้องลาไปจัดการธุระหลายวัน ทำให้ท่านต้องหาคนใหม่มาทำงานแทนนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือขอให้ดูแลสุขภาพในช่วงนี้ให้ดีค่ะ เพราะว่าร่างกายมีเกณฑ์ว่าจะเหนื่อยง่ายกว่าปกติ โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องระบบการย่อยอาหารหรือว่าเกิดความเครียดจากการทำงานหนักค่ะ ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็รับประทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ วันที่สามถึงวันที่ห้าตุลาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีกุม ตรงกับเรือนที่เจ็ดค่ะ ช่วงนี้ดูคู่ครองคนรักของท่านจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ เขามีความร่าเริงแจ่มใส มีไหวพริบ มีเพื่อนฝูงมากมาย เป็นที่นิยมของคนทั่วไปค่ะ เขาจะไม่ชอบอยู่เงียบๆนะคะ เขาจะชอบออกงานสังคม แล้วก็เป็นคนที่คนอื่นรู้สึกสบายใจที่จะคุยด้วยค่ะ ทีนี้ก็มีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเขาก็ ดูจะมีความผันผวนอยู่พอสมควรนะคะ เช่นบางชั่วโมงก็อาจจะรักกันมาก แต่ว่าอีกชั่วโมงถัดมาก็อาจจะมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น เพราะว่าคู่ครองคนรักของท่านเปลี่ยนใจง่ายหรือว่าทำอะไรตามอารมณ์ค่ะ ทั้งนี้ก็ขอฝากท่านว่าอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับการที่คู่ครองของท่านเป็นแบบนี้ในช่วงนี้นะคะ ขอให้เรียนรู้ความสมดุลระหว่างการให้อิสระกับการดูแลความสัมพันธ์ค่ะ วันที่หกกับวันที่เจ็ดตุลาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน ตรงกับเรือนที่แปดค่ะ ช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้รับข่าวสาร หรือได้รับมรดก ได้รับทรัพย์สิน หรือได้รับช่วงกิจการต่อจากผู้หญิงนะคะ นอกจากนี้บางท่านก็อาจจะเริ่มสนใจเรื่องที่ลึกลับ เรื่องที่เหนือธรรมชาติ เช่นบางท่านสนใจเรื่องโหราศาสตร์ หรือว่าสนใจการรักษาแบบทางเลือกค่ะ และท่านก็จะได้เข้าใจความหมายของชีวิตในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น ได้พัฒนาความเข้มแข็งภายในตัวเอง เพื่อให้ตัวท่านเองได้เข้าใจและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังประสบความยากลำบากค่ะ จังหวะที่ดาวจันทร์อยู่ในเรือนที่แปด ถือว่าเป็นจังหวะที่ท้าทาย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจังหวะของการเติบโตทางจิตวิญญาณค่ะ วันที่แปดกับวันที่เก้าตุลาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษ ตรงกับเรือนที่เก้าค่ะ ช่วงนี้ท่านอาจจะต้องอยู่ห่างไกลจากผู้หญิงที่ใกล้ชิดในชีวิตนะคะ อย่างเช่นต้องอยู่ห่างจากคุณแม่ห่างจากภรรยา หรือว่าจากลูกสาวหรือว่าพี่สาวน้องสาว ซึ่งอาจจะเป็นเพราะการเดินทาง การย้ายที่อยู่หรือว่ามีสถานการณ์ที่ทำให้ต้องแยกจากกัน ซึ่งก็ทำให้ท่านรู้สึกคิดถึงรู้สึกห่วงใยค่ะ นอกจากนี้ในช่วงนี้ความเชื่อหรือว่าอุดมการณ์ของท่านก็มีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ท่านอาจจะเปลี่ยนแนวความคิดหรือว่าเปลี่ยนมุมมองในเรื่องศาสนาเรื่องปรัชญาชีวิตหรือว่าเป้าหมายในการดำเนินชีวิตค่ะ ท่านจะมองเห็นโลกในมุมมองใหม่จากประสบการณ์ใหม่ๆที่ท่านได้รับค่ะ นอกจากนี้มีข่าวดีก็คือว่าท่านมีเกณฑ์จะได้รับการสนับสนุนหรือว่าได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจากผู้หญิงที่มีอิทธิพลนะคะ ซึ่งก็จะช่วยให้ท่านก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ วันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ดตุลาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภ ตรงกับเรือนที่สิบค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีความสัมพันธ์กับประชาชนหรือว่ากับคนจำนวนมากนะคะ ท่านจะเป็นที่รู้จักได้รับความนิยมจากคนทั่วไป โดยเฉพาะผู้หญิงจะชื่นชอบและให้การสนับสนุนท่านค่ะ และท่านก็จะมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ผู้คนหรือว่าการบริการประชาชนนะคะ ซึ่งท่านก็จะได้รับเกียรติได้รับการยอมรับจากสังคม อาจจะได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งสำคัญ ได้รับรางวัล ได้รับการยกย่อง หรือว่าเป็นที่เคารพนับถือจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็คนรอบข้างค่ะ ทั้งนี้การตัดสินใจสำคัญของท่านในช่วงนี้จะได้รับอิทธิพลจากผู้หญิงเช่นจากคุณแม่หรือว่าจากภรรยานะคะ และความสำเร็จในการงานก็จะมาจากการสนับสนุนหรือว่าคำแนะนำของผู้หญิงที่มีอิทธิพลในชีวิตของท่านค่ะ วันที่ สิบสอง กับ สิบสาม ตุลาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีเมถุน ตรงกับเรือนที่ สิบเอ็ด ค่ะ ในช่วงนี้ท่านจะเป็นที่ชื่นชอบเป็นขวัญใจของผู้คนนะคะ โดยจะมีเพื่อนฝูงที่เป็นผู้หญิงเป็นหลักค่ะ ผู้หญิงจะรู้สึกสบายใจที่จะมาเล่าปัญหาส่วนตัวกับท่านนะคะ ที่สำคัญก็คือช่วงนี้ท่านจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมสังสรรค์ต่างๆอยู่บ่อยครั้งค่ะ ซึ่งก็จะนำไปสู่โอกาสใหม่ ท่านจะได้รับประโยชน์จากการเข้าสังคม อาจจะได้งานหรือว่าได้โอกาสทางธุรกิจจากเพื่อน หรือว่าได้ข้อมูลสำคัญ ได้คำแนะนำที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะจากผู้หญิงหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ก็ขอให้ท่านใช้เสน่ห์ในการเข้าสังคม เป็นประโยชน์ในการสร้าง connection เป็นประโยชน์ในการขยายธุรกิจ และก็ขอให้รักษาความสมดุลระหว่างการให้และการรับค่ะ วันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า ตุลาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีกรกฎ ตรงกับเรือนที่ สิบสอง ค่ะ ช่วงนี้ท่านอาจจะกลายเป็นเป้าของการวิจารณ์โดยไม่คาดคิดนะคะ โดยเฉพาะจากผู้หญิงรอบตัว อาจจะมีคนเข้าใจผิดในสิ่งที่ท่านทำหรือว่าไม่ได้ทำ แล้วท่านก็ถูกใส่ร้ายโดยไม่รู้สาเหตุค่ะ เรื่องความรักก็มีความซับซ้อนอยู่ค่ะ อาจจะมีคนแอบรักท่านแต่ว่าไม่กล้าบอก หรือท่านอาจจะเข้าไปรู้เรื่องความลับในหัวใจของคนใกล้ชิด ซึ่งทำให้ท่านรู้สึกปวดหัว รู้สึกกังวลใจค่ะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านอาจจะได้รู้จักกับผู้หญิงที่อยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก เช่น คนที่กำลังป่วย คนที่กำลังมีปัญหา หรือคนที่กำลังซ่อนตัวจากสายตาของผู้คน ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้ก็จะช่วยเปิดมุมมองชีวิตของท่านให้กว้างขึ้นค่ะ ทั้งนี้ในช่วงนี้จิตใจของท่านอาจจะรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ แต่นี่ก็คือโอกาสที่ให้ท่านได้เรียนรู้การปล่อยวาง เรียนรู้การให้อภัย ซึ่งประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้จะกลายเป็นปัญญาชีวิตให้กับท่านค่ะ สุดท้ายนี้หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์ดาวจันทร์ลัคนาราศีอื่นๆ สวัสดีค่ะ